สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้พาท่านผู้ชมครับ เดินทางมาหาปู่38 นะครับ มาให้ปู่ย้ำให้ก่อนออกนะครับ งวดวันที่ 2 มกราคม 2568 นะครับผม งวดแรกของปี 68 นะครับ มาหาปู่ตั้งแต่ต่องวดแล้วครับผม มื้อนี้บ่าวเฒ่าเดินทางมาให้ปู่เน้น ให้ปู่ย้ำให้ก่อนออกนะครับ มาฮอดมาถึงแล้วท่านผู้ชมนะครับผม เข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันนะครับ ไปรับชมรับฟังนำกัน ว่าปู่จะเน้นให้ตัวไหนนะครับ เป็นแนวทางเด้อท่านผู้ชมเด้อ ถ้าเฮามักเฮาก็จั่งไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับ ถ้าเฮาบ่มักเฮาก็เบิ่งซื่อๆ ท่านผู้ชมนะครับ มีเข้ามีหลุดนะครับ งวดแม่นก็ถือว่าแม่นนะครับ งวดบ่เข้าก็มีนะครับ แต่ว่าบ่าวเฒ่าก็มาหาปู่คือเก่าท่านผู้ชมนะครับ เคยมาหาปู่ก็มาหาปู่คือเก่านะครับ ผู้ FC ผู้เพิ่นอยากให้มาก็มีหลายนะครับท่านผู้ชม เอานะครับ ปีใหม่แล้วนะครับผม ขออวยพรให้ FC ให้แฟนคลับทั้งช่องนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม สิ่งที่บ่ดี อีหยังที่บ่ดี ให้ผ่านพ้นไปกับปีเก่านะครับ ปีใหม่ให้เจอแต่สิ่งดีๆ เด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ ให้สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองนะครับ ให้โชคให้หมานนะครับ เข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันนะครับ ให้ได้โชคงวดวันที่ 2 มกราคม 2568 ให้ได้รางวัลใหญ่นะท่านผู้ชมเด้อ ให้ได้เฮนะครับผม กราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
ครับผม มาหาปู่อีกคือเก่าท่านผู้ชมนะครับ ก่อนออกก็จะมาหาปู่
นี่หกตัว
ตลอดนะครับ
ก่อน
อันนี้ชุด <coughs> มาครบบน
397 379 เนี่ย
ชุดมาครบบนนะปู่นะ มาหาปู่รอบก่อนนี่ปู่ว่า 397 ป่ะปู่ ครับ ครบบน 236 789 ป่ะปู่
แม่น
236 789 หกตัว มาสามตัว ปู่
มันได้ตัวเก่า
ครับ ปีใหม่ลูกสาวปู่เพิ่นมัก เพิ่นว่าตัวใดปู่งวดนี่ เพิ่นว่าตัวใดมา
นี่มันว่าจะมันตัวใดบุ
ตัวใดปู่
มาเก้านี่แหละ 90 บ่ ข้างในบุ 90 นี่แหละมันว่า
90
แม่น
โอ้
90
ถ้าเก้านี่ก็ติดไอ้ปู่เด่นบนอยู่ที่เด่นเก้า
นั่นแหละเด่นเก้า
ครับ ปู่เด่นเก้า
ตัวเดียวมันก็เก้านี่
ครับ ตัวเดียวได้เก้าบ่ปู่ อันนี้ชุดบนบ่ปู่
มันบนเก้า
ครับผม
สามหั่น นี่ก็สี่
ครับ
นี่ก็สอง ตัวเดียว เก้า
เลขวิ่งบนตัวเดียวคือเก้า
แม่น
แม่นบ่ปู่
เออ
วิ่งบนตัวเดียวคือเก้า
มันก็สาม
ครับ
สี่ สอง
ครับ อันนี้เข้าสู่งวดเลยบ่ปู่นี่
คู่งวดเดียว คู่งวดเลย
ครับ
เก้าเลย
เก้า สามตัว
7997
สามตัวตัวใดกับปู
397
397
37997ยังไม่ใช่นี่แหละ
ตัวนี้เลย บ่าวเฒ่ามาหาปู
เท่านี้แหละ
รอบที่ผ่านมาปูกันนะครับ397ครับบ่าวเฒ่าเขียนไว้ให้แล้วชุดบนอย่างเดียว นะครับ เดี๋ยวจังเบิงสรุปน้ำกัน ชุดล่างนี่ปู
ล่างกัน ที่สองหนึ่งกับสอง
ครับผม
หนึ่งกับสอง
ล่าง1กับ2
ตัวเดียวสี่ก็ออกมาใช้สี่สอง
มาใส่4 2
เท่านั้นแหละ
วิ่งล่างนี่ให้วิ่ง4หรือให้วิ่ง1กับ2ปู
หนึ่งกับสองปูมักสี่ผลแล้วสี่สอง
แต่ว่ามัก4หลายก็แต่ว่าถ้าติด
หนึ่งคันหนึ่งที่ก็เอาไป ใส่17
ครับ
17แล้วก็47
ครับ
เท่านั้นแหละ
17 47
ล่าง
ครับผม
หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดสี่สองปูมักสี่สองตัวเดียว
แต่ว่า ชุดล่าง ครับสรุปชุดล่างเดี๋ยวเบาเถาจะเขียนให้ได้ท่านผู้ชมสรุปชุดล่าง นะครับชุดล่างกับชุดบนชุดบนนี้ เดี๋ยวสรุปให้นำท่านผู้ชมแล้วก็จะสรุปชุดล่าง นะครับ นะครับผมเดี๋ยวเบาเถาเขียนให้นำ นะครับจังเบิงน้ำกัน ทีเดียว ครับท่านผู้ชมชุดที่เบาเถามาหาปูตองวดนะครับมาครบบนนะครับชุดแรกที่ปูให้เก้านี้วิ่งบนเลยบ่ปู
แม่นเขาวิ่งบน
ชุดบนชุดล่างผู้ใดมักลักสิบล่างปูก็คือ892นะครับวิ่งล่างวิ่งสี่อันนี้ชุดที่ปูให้ตองวด
นี่
ครับ
สูตรนี่ เห็นบ่มันมาสองตะกี้
ครับ
ส้นนี่ก็สองตัวนี้ก็สองก็มันชนกันบัดนี้ตัวนี้ศูนย์
ครับ
ตัวนี้สี่
บชนกัน
บ่ยังว่าสี่ศูนย์ไว้นำเท่านั้น
40 ไว้นำ
เท่านั้นแหละ
นี่ครับชุดที่ปูให้ตองวดชุดบน2 3 9 3 9 2 9วิ่งบนวิ่ง9นะครับชุดล่างวิ่ง4นะครับ10ล่างคือ8 9 2เน้นที่2นะครับปูเน้น2 4 4 2นี่กับตัวไว้นำ4 0 4 7มีกัน36แล้วก็ชุดบน นี่นะครับชุดบน นะครับชุดบนนะครับผมปูมีเพิ่มให้เน้นเน้นมาปู397เป็นบ่ครับผม
เออนะ
ตัวนี้คือตัวเน้นเลย239เป็นตัวรองท่านผู้ชมให้เน้นที่397นะครับ239เป็นตัวรอง9779นะครับแล้วก็ชุดสรุปล่างนะครับชุดล่างนะครับผม อันนี้เบ้าเท่าเป็นชุดล่างชุดบนแยกให้ นะครับวิ่งล่างวิ่งสี่แต่ว่าเด่นนี่ผู้ใด1กับ2วิ่งก็ได้ได้เป็นบ่ปู
ได้หาแท้มีอยู่แท้บ่ทันพิจารณานี่
ครับ
สองตัว
ครับปู
หนึ่งกับ
4224ก็ยังอยู่ในตัวยังอยู่ในชุดล่างนะท่านผู้ชมเด้อ4224นะครับมี47ก็ยังชุดเดิม40ก็ชุดเดิม
สี่เดือน
มีเพิ่มขึ้น17
นี่ศูนย์บ่ทันพิจารณาหรอก
ครับ
สองตัวมาตัวหันมาน้ำปันมัน
ครับ
นี่
อันนี้ก็ได้12อีกบ่ปูบัดนี่
หนึ่งสองอีก
แต่ว่าคือบอกเป็นเลขวิ่งปูคือเอาวิ่ง4
หมอปูมักสูตรตัวเดียวเนาะ
ปูมักสุดตัวเดียวใส่สูตรที่ได้4ตัวเดียวปูเอาไม่ให้ FC เพิ่นเบิ่งแน่
สี่ตัวเดียว
ลูกสาวปูเพิ่นมักตัวใดก็ปู
มันมักเก่าศูนย์บ่
90ลูกสาวปูเม็ดเดียวท่านผู้ชมบ่าวเฒ่าเขียนให้นะครับลูกสาวปู90นะครับผมท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าเขียนให้ผู้ใดมักนะครับลูกงวดนี้ปูว่าลูกสาวปูนะครับ มักคู่เดียวนะครับบอกปูมา90คู่เดียว นะครับ อันนี้เป็นชุดบนท่านผู้ชมชุดบนกับชุดล่าง บนปู่ฟันไปที่ 9 วิ่ง 9มันบ่ปู
แม่น
ครับเน้นไปที่ชุด 397 นะครับ ชุดล่างบ่าวเฒ่าคัดออกมาให้ด้วยครับแต่ว่าผู้ใดมักหลักสิบล่างปูก็คือ 892 นะครับแต่ว่าปูคัดเด่นออกมาให้คือวิ่งล่างวิ่ง 4 นะครับจับหลักสิบแค่2นะครับมาใส่ 4 2 2 4นี่ครับท่านผู้ชม 4 2 2 4 นะครับสูตรเดินดีคือ 4บ่ได้จับมาให้แค่ 36 ผู้ใดมัก 36 ตัวเก้าก็จับเอาชุดล่างนะครับถ้าเบิ่งสูตรตัวเดียวนำปูท่านผู้ชม สูตรวิ่งตัวเดียว ครับผม ปูเลยมักสูตรนี้
มา
ก็เลยจับให้วิ่งซีล่าง งวดที่แล้วปูเน้นคักคือ2เนาะปูเนาะ
นั่นแหละสอง
อันนี้ก็เข้าสู่งวดบ่ปู
คู่งวดคู่งวดนะ
ท่านผู้ชมนี่ ปูเลยว่าเอาวิ่ง4แต่ว่าอีกสูตรหนึ่งเนี่ยก็เดินดีขึ้น1กับ2 ผู้ใดมึงมัก1กับ2กะ
เออ นี่ได้สูตร
นี่เอาไปวิ่งได้ที่กันบ่ปู
นี่ วิ่งได้มันเส้นสองปูเอาไปใช้ที่สองหมด
ครับผม
มักหนึ่งสิก็เป็น17 47
14บ่ได้บ่ปู
บ่
บ่ได้ว่าซั่นท่านผู้ชม
<laughs> แต่ปูบ่มา มากัน
นี่ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ สูตรนะครับสูตรล่างนะครับเดินดีก็คือสูตรตัวเดียวคือได้4ท่านผู้ชมปูได้เน้น4วิ่ง4แต่ว่าสูตร2ตัวมาตัวขึ้น1กับ2ผู้ใดเอา1กับ2ไปวิ่งก็ได้นะครับปูจับใส่ให้นี่เลยตัวเน้นนะครับ4 2 2 4นะครับอันนี้บ่าวเฒ่าเขียนแยกออกมาให้ชุดล่างเขียนตัวใหญ่ๆนะครับสำหรับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้านาอานะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับผมลูกสาวปู่90เม็ดเดียวนะครับแล้วก็ชุดบน บนนี่เก้าเลยบ่ปู
แม่น
3ตัวตัวไหนก็ปู
397กับปูนะ
397นี่เลยบ่ปู
แม่นสามก็
ตัวร่องคือ392นี่ครับ392คือชุดที่ปู่ให้ต่องวดบ่าวเฒ่าคัดแยกให้เน้นตัวเดียวคือตัวไหนปูชุดบน
97นี่
97เลยบ่ครับ
แม่น
ได้ยินชัดนะพี่น้องเนาะ
97
97ปูว่ามาครบบน2 3 6 7 8 9จับเอาในนี่ก็ได้เด่น9ตัวเดียวชุดบนเอาเนาะปูมักคักเลยบ่ปู97เนี่ย
มักคักอยู่ปูมักคักเลย
มักคัก ปูว่ามักคักถ้าล่างมักคักคู่ใดปู
ล่างคู่เดียวนี่มาสามตัวก็มาชนกันนี่สอง
ครับ ชนกันที่2บ่ปู
นั่นเดียวนี่หนึ่งสองสาม
ครับผม
ส่วนสอง
ชน2
นี่เดี๋ยวบางหันนี่นี่เดี๋ยวนี่มันออก21
ครับ อันนี้มาเพิ่นมาน้ำกันเนาะปูเนาะ
มานั่นเป็นนี่
สูตรนี้ก็มาตลอด2ตัวมาตัวปูสูตรหนึ่งกับที่ว่า1กับ2นี่บ่ปู
คือกันอันนี้ก็ได้ นั่นแล้วนี่
ปูก็เลยว่าเอา1กับ2ไปใส่4
นั่นแล้วนี่คือกันจุดนี้ก็ได้
ครับ
คนละอันเดียวมันแห้งมากเข้ากันเห็นไหมฮะ
ครับผม
คนละสูตร
คนละสูตร
ไม่มาเข้ากันเห็นมัน
ครับปู
94ตัวนี้ก็8กับ9ตัวนี้ก็8กับ9นี่
ครับ ครับ
นี่มาสู่กันนี่4 6นี่มึงไงตัวนี้ก็
ครับ
3กับ4ตัวนี้ก็4กับ5
งวดเมื่อกี้ 2 กับ 1 มันมานำกัน
มานำกันเนี่ย
โอ้ หนึ่งวันนี้ได้ 2 ตัวปู
เออ
2 1 อันนี้ 2 1 มานำกัน
เออ เนี่ย
บาดนี้ก็เลย
เนี่ย
ก็เลยเหลือ อันนี้ 1 2 3 ได้ 1 2 3
นั่นแหละ
จะบ่มา 23 บ่ปู
<laughs> บ่ ปูมาทีนบ่ไปหรอก
บ่ไปบ่ปู
มาสี่แล้ว
มาคือมา 24 42
โลด มา 42 โลด
ปูย้ำชุดบนนะครับ สามตัวตัวไหนชุดบน
397
397 สองตัวบนปู
สองตัวบนก็ 97 โลด
97 97 กับกัน 79 บ่ปู
นั่นแหละ
สองตัวล่างปู สองตัวล่าง
มันมีอยู่แล้ว 9 กับ 7 นะ
9 กับ 7 มีอยู่แล้ว
สูตรคนละตัวมันก็มา 9 กับ 7 อยู่
ครับ สองตัวล่างตัวไหนปู
สองตัวล่างก็ 42 โลด
42 ได้ยินชัดบ่ เอาแคปหน้าจออีกรอบได้อท่านผู้ชมเด้อ นี่ครับ ชุดบนชุดล่างนะครับผม ลูกสาวปู 90 มาปู
90
90 นี่ครับ ชุดบนชุดล่างนะครับ ล่างปูเน้น ถ้าคู่เดียวคือ 42 24 เน้นปูเว้าเสียงดังได้ 42 บน 97 397 อันนี้ชุดที่มาหาปูต่องวดนะครับ ที่บ่ได้เขียนลงให้ก็คือแค่กัน 36 เด้อท่านผู้ชมเด้อ หาผู้ใดมัก 36 ตัวเก่ากะติดไว้นำ
เออ ติดไว้
นะครับ แต่ว่าชุดนี้ก็คือชุดเก่าที่บ่าวเฒ่าเขียนให้ มีบ่ได้เขียนให้คือ 36 เท่านั้น หาผู้ใดมัก 36 ก็ติดไว้นะครับ อันนี้อ่ะนะครับ เอานะครับท่านผู้ชม
นี่ตัวนี้ก็สองตัวมาตัวก็
ครับปู
คือเก่า สองตัวมาตัวนี่ก็ได้
ครับ
เนี่ยมันลงเก้าคือกัน
ลงเก้า อันนี้เป็นชุดบนป่ะปู
บน นี่
มาเก้า
นี่ว่าหันอยู่นี่
ครับผม
8 กับ 3 เนี่ยมันก็ออก 8
8 หลักร้อย โอ้ มาทั้งสอง มาทั้ง 8 หลักร้อย
นี่คืออันนี้ 8 3 นี่ก็ออก
ครับ
8 4 3
ครับปู
นี่ 2 กับ 1 เห็นบ่ ออก 2 1
ครับ ปูจะบน 19 บ่ปูนี่ <laughs> เอาหาผู้ใดมัก
หนึ่ง หนึ่ง เลข 1 นี่มันก็สิเป็น 79 คือเก่านะ
79 เนาะปู อ้าว ท่านผู้ชมนะครับ ท่านผู้ชม
นี่เด้อ นี่เด้อ
ครับ
สองตัวมาตัวนี่ก็ได้
1 กับ 9 เนี่ยบ่ปู
เออ เลข 1 นี่มันเป็น 7 นี่ก็
ครับ
79 คือ 79 97
ครับ ท่านผู้ชมกราบขอบคุณ ขอบคุณปู
ไผมักถือก็ถือว่าอันนี้ 19 ถือ
ครับผม
19 ก็ได้
ปูบอกเสียงดังแล้วท่านผู้ชม ชุดบน 397 นะครับผม 397 97 นะครับ ชุดล่างผู้ใดมักคู่เดียวคือ 42 หรือผู้ใดมักเต็มชุดก็แคปหน้าจอเอาท่านผู้ชม กราบขอบคุณขอบคุณปู
ที่ดีอยู่นี่ก็ได้
ครับปู
เห็นบ่ 65 เห็นบ่
ท่านผู้ชม
ออกกันออกเรียน 65 นี่ 65
ครับ มานำกันได้นะปูเนาะ เอาขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องครับ ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุขคนเด้อ ร่ำรวยใส่ปีใหม่ทุกท่านนะครับผม สุขภาพแข็งแรงนะครับ แอดมินบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ